สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เอาบอนสีนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ชื่อก็น่ารักด้วยค่ะ ทุกคนบอนสีองค์หญิงทอฝันนะคะ ดูทุกคนกัดสีแดงแบบสวยมากนะคะ น้องก็ยังต้นเล็กนะคะ น้องก็ นี่ผ่าหัวนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาลงกระถางตอนนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ พอ ใบเขาโผล่มานะคะ ทุกคนดู โห แดงสวยสดมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนดูใกล้ๆนี่ค่ะ มาลุ้นกันว่าข้างๆนะคะ เป็น พันธุ์ไหนกันนะคะ ที่นี่เก็บไว้นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ พอเห็นนะคะเขาแตกแล้วก็ ออกแบบใบสวยๆกัดสีสวยๆนะคะ ก็ชื่นใจค่ะ ที่จริงแล้วนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ เขาจะเป็นบอนสีที่ป้ายนะคะ แต่ว่าต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ป้ายนะคะ แต่ว่าดูค่ะทุกคนสีแดงสดสวยมากค่ะ รอน้องโตเต็มที่นะคะ นี่ก็จะเอานะคะ มาฝากค่ะ เอาความสวยของต้นไม้นะคะ มาฝากค่ะทุกคนบอนสีสวยๆกับนิชาครัวบ้านๆค่ะ